เป็นการดึงชิปไพ่ออกครับ ดูดูดูพี่น้อง มันยากไม่ยากมันเหนียวไม่เหนียวมันดูดไม่ดูดครับดินเหนียว ลองตูดแมคโครพุ่น ดูตูดแมคโครครับ เหล็กมันยาวนะเหล็กประมาณสิบเมตรนะครับที่เสียบลงไป ดินมันดูดครับ ดินเหนียวนี่ดูดมาก มึงตูดแมคโครพุ่นครับ ดกแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิด เออ ขึ้นมาสามสี่เมตรก็ยังดูดอยู่ได้พี่น้อง มันมาขึ้นมาสามสี่เมตรแล้วรวยรวยขึ้นรวดได้ อ่าขึ้นมามันขึ้นมาอยู่ ไม่โค้หัวเสียกหัวขวมพอละพี่น้องไอ้ดึง เราไม่เสียบลึกก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่อยู่ เสียบตื้นๆก็หัวทิ่ม ต้องกระแทกกระแทกขึ้นให้มัน คลายตัวก่อนดึงไหม โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่ามันธรรมดาเด้อ <laughs> เออเนี่ยแหละครับการทำงานแต่ละมื้อแต่ละเช้า อยากให้รับรู้ว่าการทำงานแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละจุดนะครับ มันเป็นบ้านที่สร้างเสร็จแล้วแต่เรามาออกแบบทีหลังมาทำทีหลังแต่เราบ่อของเรามันลึก มันก็ต้องมาทำช้าหน่อย มันก็ต้องระมัดระวังอาคารที่เขาทำเสร็จแล้วนะครับ จะ <coughs> ให้ดินของเขาไหลออกมาไม่ได้ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว งานขึ้นมาจนได้ครับ เนี่ยขนาดขึ้นมาสามสี่ห้าเมตรเลยยัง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 ดูดดูดอยู่ได้พี่น้องหมดอ่ะ ว่านี่รวยรวยขึ้นรถได้ ขนาดข้างล่างเป็นน้ำด้วยเนี่ย สุดยอดสุดยอดครับ เอ่ออย่างรับรู้ว่าการทำงานแต่ละที่ความยากง่ายนะครับ ความลำบาก มี แต่ว่าเราทำได้นะครับทำได้ เพราะว่ามันเป็นงานนะครับมันเป็นงาน เป็นงานที่สุจริตนะครับ ก็สู้ๆกันไปครับถ้าไม่มีพวกเราแล้วใครจะมาทำนะครับ เออสิให้ผู้ลูกผู้ดีมีเงินเขามาเฮ็ดบ่เขาว่าเฮ็ดเด้พี่น้อง <laughs> เออ จะมีกลุ่มเฮานี่ล่ะ ถ้าโลกนี้มีแต่